กลยุทธ์ยืมทางพรางกล หรือ 假道伐虢 เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมาย หมายถึง การทำศึกสงคราม ประเทศเล็กที่ตั้งอยู่ในระหว่างประเทศใหญ่สองประเทศ เมื่อถูกศัตรูบีบบังคับให้ยอมแพ้ด้วยความจำใจ ยอมสยบอยู่ภายใต้อำนาจ ถูกกดขี่ข่มเหง ประเทศที่เป็นพันธมิตรก็ควรจะให้การช่วยเหลือโดยฉับพลัน เพื่อให้ประเทศเล็กที่ถูกข่มเหงรังแก ซึ่งเป็นประเทศที่ตกอยู่ภายใต้ความยากลำบาก มีความเชื่อถือต่อประเทศที่ยอมช่วยเหลือ หากการช่วยเหลือมีแต่เพียงการเจรจา มิได้มีการกระทำที่แท้จริง ย่อมจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ที่เฝ้ารอคอยรับความช่วยเหลือ ที่มาของกลยุทธ์ ในสมัยชุนชิว รัฐหวี และรัฐกั๋ว เป็นรัฐพันธมิตรกัน หากรัฐใดรัฐหนึ่งถูกโจมตี อีกรัฐหนึ่งจะเข้าช่วยเหลือ ในตอนนั้น รัฐจิ้นมีความเข้มแข็ง ต้องการที่จะกลืนกินแผ่นดินของทั้งสองรัฐ จิ้นเซียนกง ได้ปรึกษา สินซี ขุนนางผู้ใหญ่รัฐจิ้น ถึงวิธีการในการยึดครองแผ่นดินรัฐอีและรัฐกั๋ว สินซีได้ออกอุบายเพื่อให้รัฐจิ้นสามารถยึดแผ่นดินของรัฐหวีและรัฐกั๋ว โดยจุดสำคัญของกลยุทธ์นี้คือ จะต้องไม่ทำให้รัฐทั้งสองรัฐ หากรัฐใดรัฐหนึ่งถูกโจมตีมาช่วยเหลือกันเสียก่อน สินซีได้เสนอแผนให้จิ้นเซียนกง เจ้ารัฐจิ้นแต่งทูตนำม้าและของบรรณาการไปให้เจ้ารัฐอี แล้วแจ้งเจ้ารัฐอีว่าจะขอยืมทางจากรัฐอีให้รัฐจิ้นเดินทัพผ่านไปตีรัฐกั๋ว เจ้ารัฐอีเห็นแก่ของบรรณาการจึงให้ความช่วยเหลือรัฐจิ้น เปิดทางให้รัฐจิ้นไปตีรัฐกั๋ว ยึดเมืองเซี่ยหยางของรัฐกั๋วได้สำเร็จ ต่อมาจิ้นเซียนกงก็ได้ใช้แผนเดิมคือขอเดินทัพผ่านทางรัฐอีเพื่อไปตีรัฐกั๋ว เจ้ารัฐอีไม่ฟังคำทัดทานของกงจือฉีขุนนางผู้ใหญ่ยอมเปิดทางให้รัฐจิ้นอีกครั้ง สุดท้ายเมื่อกองทัพรัฐจิ้นสามารถยึดครองแผ่นดินรัฐกั๋วจนหมดสิ้นแล้ว ในระหว่างทางยกทัพกลับผ่านแดนมายังรัฐอี กองทัพรัฐจิ้นก็ฉวยโอกาสยกทัพตีเมือง และสามารถยึดครองแผ่นดินรัฐอีไปด้วยในคราวเดียวกัน จากความสำเร็จของจิ้นเซียนกง เจ้ารัฐจิ้น ในการยืมทางรัฐอีเพื่อไปตีรัฐกั๋ว สุดท้ายสามารถยึดแผ่นดินของทั้งสองรัฐ จึงเป็นที่มาของกลยุทธ์ยืมทางพรางกลในเวลาต่อมา การใช้กลยุทธ์ยืมทางพรางกลในยุคสามก๊ก กรณีแรก อ้วนเสี้ยวยืมมือกองซุนจ้านยึดกีจิ๋วโดยไม่ต้องรบ หลังจากกองทัพพันธมิตรสิบแปดหัวเมืองล่มสลาย ผู้นำของแต่ละกองทัพต่างแยกย้ายกลับสู่บ้านเมืองตน อ้วนเสี้ยวได้มาปักหลักอยู่ที่เมืองโฮลาย ซึ่งเป็นเมืองเล็ก มีดินแดนใกล้กับเมืองกีจิ๋วของฮันฮก และเมืองปักเป๋งของกองซุนจ้าน ซึ่งเป็นหัวเมืองเอก เนื่องจากเมืองโฮลายเป็นเมืองเล็กจึงไม่อุดมสมบูรณ์ ต่างกับเมืองกีจิ๋วและเมืองปักเป๋ง ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ อุดมสมบูรณ์ทั้งอาหารและผู้คน ดังนั้นเมื่อกองทัพอ้วนเสี้ยวยกมาตั้งที่เมืองโฮลายได้ไม่นาน กองทัพของอ้วนเสี้ยวก็ขาดเสบียง ฮันฮก เจ้าเมืองกีจิ๋ว เป็นคนมีน้ำใจเอื้ออารี เห็นอ้วนเสี้ยวเป็นเชื้อสายขุนนางมาหลายชั่วอายุคน พอได้ข่าวว่ากองทัพอ้วนเสี้ยวขาดเสบียง ฮันฮกก็มีน้ำใจสั่งให้ทหารคุมเสบียงมามอบให้แก่อ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวแทนที่จะคิดถึงบุญคุณของฮันฮก กลับคิดแย่งชิงเอาเมืองกีจิ๋วที่มีเสบียงอุดมสมบูรณ์มาครอบครองเสียเอง ฮองกี กุนซือของอ้วนเสี้ยวได้เสนอแผนการยึดเมืองกีจิ๋วของฮันฮก โดยเสนอให้อ้วนเสี้ยวส่งหนังสือลับไปถึงกองซุนจ้าน เจ้าเมืองปักเป๋ง ให้ยกกองทัพมาตีเมืองกีจิ๋ว โดยให้สัญญาว่าถ้าได้เมืองกีจิ๋วแล้วจะแบ่งทรัพย์สินและเมืองกีจิ๋วให้กองซุนจ้านครึ่งหนึ่ง กองซุนจ้านเมื่อได้รับหนังสือจากอ้วนเสี้ยวก็เห็นด้วยว่าเมืองกีจิ๋วเป็นเมืองใหญ่และอุดมสมบูรณ์ ถ้าหากได้เมืองกีจิ๋วมาผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองปักเป๋งแล้ว ก็จะเป็นฐานกำลังอำนาจให้ทำการใหญ่ต่อไป กองซุนจ้านจึงมีหนังสือแจ้งกำหนดวันที่จะยกกองทัพไปตีเมืองกีจิ๋วกลับไปให้อ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวเมื่อรู้กำหนดการที่กองทัพของกองซุนจ้านจะยกเข้าตีเมืองกีจิ๋วแล้ว อ้วนเสี้ยวก็ได้มีหนังสือไปยังฮันฮก เจ้าเมืองกีจิ๋ว แจ้งข่าวว่ากองซุนจ้านมีหนังสือมาปรึกษาด้วยกับอ้วนเสี้ยว ให้ยกทัพตีกระหนาบเข้าโจมตีเมืองกีจิ๋ว แต่อ้วนเสี้ยวเห็นแก่พระคุณของฮันฮก จึงมีหนังสือมาเตือนให้ทางกีจิ๋วเตรียมตัวรับมือ เมื่อฮันฮกเจ้าเมืองกีจิ๋วรู้ข่าวก็ตกใจ แต่แทนที่ฮันฮกจะเตรียมทัพรับศึก กลับคิดส่งคนไปยังโฮลาย เพื่อขอความช่วยเหลือจากอ้วนเสี้ยวให้มาต้านข้าศึก อ้วนเสี้ยวได้โอกาสจึงยกกำลังกองทัพเข้าเมืองกีจิ๋วจนสามารถยึดอำนาจการปกครองเมืองกีจิ๋วไว้ทั้งหมด สุดท้ายฮันฮกเสียใจแต่ก็สายไป ได้แต่ทิ้งครอบครัวหนีไปพึ่งใบบุญกับเตียเมาที่ตันหลิว จากนั้นเมื่อกองซุนจ้านยกทัพมาตีกีจิ๋ว ก็ประทะกับกองทัพของอ้วนเซียว สุดท้ายอ้วนเซียวรบชนะกองซุนจ้าน ได้ครองเมืองกีจิ๋วแต่เพียงผู้เดียว กรณีที่สอง จิวยี่อ้างขอผ่านเมืองเกงจิ๋วไปตีเมืองเสฉวนให้เล่าปี่ หลังจากจบศึกเซ็กเพก ขงเบ้งได้ออกอุบายให้เล่าปี่ยืมเมืองเกงจิ๋ว แล้วรับปากกับทางง่อกกว่า หากเล่าปี่ได้เมืองเสฉวนเมื่อใด ก็จะคืนเมืองเกงจิ๋วให้ซุนกวน ฝ่ายง่อกกได้ส่งคนมาทวงเมืองเกงจิ๋วคืนจากเล่าปี่หลายครั้ง แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ โดยเล่าปี่อ้างว่าเล่าเจียงแห่งเมืองเอ็กจิ๋วเป็นน้องชายเจ้านาย ถ้าให้ยกทัพไปยึดเอาก็จะถูกคนตำหนิ แล้วถ่วงเวลาไม่ยอมคืนเกงจิ๋วให้ง่อกก จิวยี่จึงคิดอุบายว่า ถ้าหากเล่าปี่ไม่พร้อมจะยกทัพไปยึดเมืองเสฉวน ทหารง่อกกจะยกทัพไปตีเมืองเสฉวนมาให้ โดยจิวยี่วางแผนขอยืมทางเมืองเกงจิ๋วไปตีเมืองเสฉวน คาดหวังว่าเมื่อเล่าปี่ออกมาต้อนรับ ก็ฉวยโอกาสบุกเข้าไปในเมืองจับตัวเล่าปี่ยึดเมืองเกงจิ๋วคืน แต่แผนการครั้งนี้ของจิวยี่ถูกขงเบ้งรู้ทัน แล้วซ้อนกล สร้างหลุมพราง เมื่อจิวยี่ยกทัพมาถึงกำแพงเมืองเกงจิ๋ว ก็เจอทหารของจกก๊ก ซุ่มอยู่ทั้งสี่ทิศ ล้อมกองทัพง่อกกไว้ แล้วทหารของจกก๊ก ต่างก็ร้องตะโกนให้ช่วยกันจับจิวยี่ จิวยี่รู้ตัวว่าหลงกล ด้วยความแค้นใจ จนบาดแผลที่ถูกเกาทันกำเริบ ตกจากหลังม้า จากตัวอย่างถึงแม้จะมีการใช้กลยุทธ์เดียวกัน แต่ให้ผลลัพธ์ต่างกัน อ้วนเซียวใช้กลอุบายของฮองกีให้กองซุนจ้าน ตีเมืองกีจิ๋วบีบให้ฮันฮกมาขอความช่วยเหลือ สุดท้ายอ้วนเซียวก็ได้เมืองกีจิ๋วสมใจในทางตรงกันข้าม จิวยี่ใช้แผนยืมทางผ่านเมืองเกงจิ๋วเพื่อไปตีเมืองเสฉวน แต่จิวยี่นั้นมาใช้กลอุบายนี้ ในตอนที่ทหารจกก๊กต่างก็รู้ว่าจิวยี่อยากยึดเมืองเกงจิ๋วคืน ไม่ว่าใครในเมืองเกงจิ๋วหากพอมีไหวพริบปฏิภาณต่างก็พอรู้ได้ถึงแผนการของจิวยี่ ยิ่งในครั้งนี้มีขงเบ้งบัญชาการทัพของจกก๊กด้วยแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ขงเบ้งจึงซ้อนกลกลับได้ไม่ยาก ในกลยุทธ์ทางทหาร การใช้แผนซ้อนแผน กลซ้อนกลนับเป็นเรื่องแยบยล กลอุบายที่ฝ่ายบุกได้นำออกมาใช้ หากแม้ว่าฝ่ายตั้งรับรู้เท่าทัน ก็จะเกิดการซ้อนแผนกลับในทันที ดังนั้นผู้ใช้กลอุบายจึงไม่ใช่ใช้เป็นเพียงอุบายของตนแต่ฝ่ายเดียว แต่ต้องรู้ทันกลอุบายของฝ่ายตรงข้ามด้วย การใช้ยุทธวิธีต่างๆในการประลองกันทางสติปัญญานั้น จะต้องไม่ยึดถือตามตำราเพียงอย่างเดียว แต่ต้องปรับใช้ให้สอดคล้องกับกาลเทศะและสภาพของฝ่ายตรงข้าม จึงจะได้รับความสำเร็จสมประสงค์